ก็ก็ได้มามาแนะนำเคล็ดลับในเรื่องของการการดูแลสุขภาพของพวกเรา แล้วก็ความความรักความชื่นชอบที่เรามีต่อการออกกำลังกาย ซึ่งก็
ใช่
ก็พยายามให้มันเป็น หนึ่งในกิจกรรมที่เราจะต้องต้องทำภายในหนึ่งวันนะฮะจะจะมากหรือน้อยก็ก็แล้วแต่เวลาว่างแต่ว่าขอให้มีมีบ้างแล้วก็เราจะได้มีมีชีวิตที่ดีฮะชีวิตที่
ค่ะ
healthy
ใช่ค่ะก็วันนี้ joy มากเลยได้มาเหมือนแชร์ประสบการณ์เนอะเพราะแต่ว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือว่าแม้แต่การลดน้ำหนักมันเป็น journey ที่ต่างคนต่างแบบต้องเผชิญแล้วก็รับผิดชอบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งก็สนุกมากค่ะสำหรับวันนี้ที่ที่ได้มาเอ่ออยู่บนเวทีมาคุยแล้วก็มีพี่แมทธิวมาแชร์ด้วยค่ะ
แล้วพูดถึงการลดน้ำหนักเราเคยผ่านคำนี้กันมาไหมหรือว่า
ครับผม ลดน้ำหนักเหรอฮะ
เกิดมาแล้วมันเป๊ะอย่างนี้เลย
มีโอ้โหลดน้ำหนักต้องมีอยู่แล้วครับเราก็ทำงานในในในกองถ่ายมามาเยอะนะก็จะมีช่วงที่ แทบจะไม่มีมีวันนะนะตื่นมาก็เข้ากองเสร็จกลับบ้านดึกทั้งวันก็กินแต่ขนมของทอดอะไรก็แล้วแต่แน่นอนครับมันก็จะมีเรื่องของไขมันเรื่องของความอ้วนบ้างในในแต่ละช่วงก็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 ต้องมีวิธีจัดการของของเรานะซึ่งซึ่งเจอร์นี่ของแต่ละคนก็ก็ไม่เหมือนกันเราก็ได้มาแชร์ในในส่วนของเราว่ามันมันเป็นยังไงบ้างเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ใครคนอื่นจะอาจจะนำไปใช้บ้างใครที่มีมีปัญหาเรื่องของความอ้วนหรือว่าหรือว่าน้ำหนักครับ
ให้ความสนใจมากน้อยขนาดไหนคะพี่แต้วกับการลดน้ำหนักตัวเอง
ค่ะ เออเรียกเรียกว่าเป็นการดูแลน้ำหนักดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือโอจะพูดอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ลดอย่างเดียวแล้วก็มีในส่วนของการรักษาบางทีเราผอมไปเราก็ต้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออเหมือนเป็นการคุยกับตัวเองอะว่าตอนเนี้ยเราอยู่ในจุดไหนทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ balance ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องของแค่การทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทั้งการทานการนอนการออกกำลังกายทุกอย่างแล้วก็สุดท้ายแล้วมันคือเหมือนกับ เอ่อดูแลน้ำหนักเป็นไลฟ์สไตล์แต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบไปถึงจุดนั้น พร้อมๆกันเพราะว่ามันจะทำให้เราทำได้นานแล้วก็สุดท้ายมันจะเป็นความสุขของเราเองด้วย
อืม
จริงๆมีประสบการณ์ไหมหนักที่สุดแล้วจนต้องรีบลดลง
อืม
ต้องมีวิธีไหน
ก็มัน จริงๆไม่ได้ไม่ได้อยากให้มองที่น้ำหนักตัวตัวเป็นหลักนะเพราะว่าเพราะแต่ละคนก็ไม่ได้อยากที่จะบางคนไม่ได้อยากจะผอมอ่ะไม่ได้อยากจะเขาก็
อืม อืม
happy กับกับกับการที่มีมีเนื้อบางสุขภาพดีคือใส่เสื้อผ้าก็ก็ก็ดีบางทีผอมไปก็ก็ไม่ใช่เรื่องที่สวยงามสักเท่าไหร่แต่ว่าเอาเป็นว่าสุขภาพรวมๆอ่ะเราเรา healthy เราใช้ชีวิตแบบคล่องตัวได้เราเราตื่นมาแล้วเรา
ใช่ ค่ะ อืม
fresh มีมีแรงที่จะออกไปลุยในแต่ละวันแล้วก็แถม ใส่เสื้อผ้าก็ก็ดูดีมั่นใจด้วยมันมันเป็นสิ่งที่ผมว่าเราเราทุกคนควรจะควรจะมีมีเป้าหมายไว้ประมาณนี้จะจะจะดีที่สุดนะฮะ
ค่ะ
อย่างคุณแต้วมีปัญหาเรื่องนี้มาด้วยความที่ต้องเข้าจอออกจออย่างเงี้ยพอคนทักที่มันมี
เอาจริงๆนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของทุกคนไม่ใช่แค่ว่าแบบเป็นนักแสดงหรืออะไรเดี๋ยวนี้เพราะว่า คือแต่ว่ามองมองว่าการดูแลตัวเองอะอย่างที่พี่แมทธิวพูดไม่ใช่แค่เรื่องน้ำหนักมันคือการเหมือนแบบที่เราดูแลให้สุขภาพเราเราดี มันก็จะเป็นเรื่องของการตั้งแต่ทำความเข้าใจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็การการทำให้มันทำได้นานอ่ะอันเนี้ยมากกว่าที่ที่ที่เป็น
อืม
key หลักคือทำให้มันเป็นเหมือนการกินการนอนการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแบบ blend ไปกับชีวิตแล้วมีความสุขอย่างที่บอกใช่แต้วเลยมองว่ามันไม่ใช่การทำอะไรที่แบบ short term แต่ว่ามันคือการที่เราแบบ live with it ไปกับชีวิตนี้ที่เราอยากจะ
อืม
choose ว่านี่คือไลฟ์สไตล์ของเราที่เราอยากจะมีสุขภาพที่ดีและน้ำหนักที่เราโอเคอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของตัวเลข แต่ว่าให้โฟกัสที่ feeling ที่ความรู้สึกแล้วก็ที่สุขภาพค่ะ
อืม
ก็คือ enjoy ไปกับชีวิตสุขภาพ
ใช่ใช่
ใช่
ดี
ใช่ครับใช่ครับเราเราเราต้องมีชีวิตที่มีความสุขแหละเราเราแบบว่า
ใช่ค่ะ ใช่
หุ่นดีหรือผอมแล้วแล้วชีวิตไม่มีความสุขก็ก็เท่านั้นแหละนะมันมันไม่ไหวเรา
ถูก ใช่ค่ะ
เราก็ต้องเอ่อใช้ชีวิตแบบคนปกติแหละฮะ
โอเคครับผม
<laughs> ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม